ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีบางบำรุปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ